สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม FULLMAG อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ก็คือช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ FULLMAG เช่นเดียวกันนะครับ เชื่อว่ายูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับ คงจะถูก ตั้งคำถามเช่นเดียวกับผมนะครับว่า ถ้าจะซื้อปืนสักกระบอกหนึ่งนะครับ หรือว่าจะซื้อปืน.22สักกระบอกหนึ่งนะครับ จะเอาปืนรูปแบบไหนดีนะครับ หรือจะเอาปืนแบบแมกกาซีนรุ่นไหนดียี่ห้อไหนดี หรือจะเอาปืนแบบลูกโม่ยี่ห้อไหนดี รุ่นอะไรดี ก็เชื่อว่าโดนกันทุกๆคนนะครับ เอาละครับวันนี้แนะนำกันอย่างไม่ต้องเกรงใจเลยนะฮะ ก็ยี่ห้อก็รู้กันอยู่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ Ruger คุ้มค่า ถึกทนนาน ความหมายจะมีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปเลยนะครับ ผมเคยทำคลิปของปืน Ruger Mark 4 รุ่นนี้นะครับ 2-3 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าออกมาได้ดีนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ผมเองก็ถูก ตั้งคำถามมานะครับ ว่าพี่ อยากได้ปืนแบบกึ่งอัตโนมัติอะ ยี่ห้อ อะไรไม่สำคัญนะครับ อยากได้ปืนแบบกึ่งอัตโนมัติขนาด.22อ่ะพี่ พี่แนะนำยี่ห้ออะไรดีนะครับ ซึ่งหากจะเปรียบเทียบแล้วนะครับว่า.22ในบ้านเรานะครับ ก็ แบบกึ่งอัตโนมัตินั้นก็ มีได้น้อยแบบนะครับ เอาที่เห็นกันก็มีเฉพาะพวก Glock 44 นะครับ Beretta 21A นะครับ แล้วก็ตระกูล Ruger Mark 4 พวกนี้นะครับ ขอขยายความนะครับคำว่า คุ้มค่า ถึกทนนานนะครับ Ruger นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ว่าเป็นปืนที่คุ้มค่านะครับ คุ้มค่ายังไงนะครับ คุ้มค่าก็คือราคานะครับ ราคาของ Ruger รุ่นนี้นะครับ หากจะกล่าวว่าในอเมริกานั้นขายถึง 850 เหรียญนะครับ ไม่รวมของแต่งอุปกรณ์เสริมนะครับ 850 เหรียญนะครับ แต่ในขณะเดียวกัน Glock นั้นขายอยู่ 550 เหรียญนะครับ แต่เมื่อเข้ามาถึงเมืองไทยแล้วนะครับ เจ้า Ruger รุ่นนี้นะครับ ก็ตามที่ทราบกันนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าราคามันสูงหรือเปล่านะครับ คุ้มค่าในที่นี้นะครับ ก็คือจ่ายได้อย่างไม่ต้องตะขิดตะขวงใจเลยนะครับ เป็นเจ้าของได้อย่างภาคภูมินะครับสำหรับราคาแบบนี้นะครับ Ruger นั้น เน้นการผลิตด้วยตัวเองหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องไปจ้างใครผลิตให้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับว่าแมกกาซีนปืนบางยี่ห้อนะครับ จะตีตายี่ห้อเมกานะครับ ซึ่งผลิตในอิตาลีนะครับ แต่ Ruger บอกว่าไม่ฉันผลิตเองหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แมกกาซีนนะครับ ยันศูนย์ปืนนะครับ Ruger ผลิตเองหมดทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องใช้ผู้ผลิตรายอื่นผลิตให้เลยนะฮะด้ามเดิมผลิตเองหมดทุกอย่างนะครับ แต่นี่เป็นด้ามที่แต่งมาแล้วนะครับ กับกล้องซีมอนี่แต่งมาแล้วนะครับ Ruger ผลิตเองทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหล่อโครงนะครับ หล่อโครงขึ้นรูปในส่วนของ ลำกล้องแล้วก็ ลูกเลื่อนที่วิ่งอยู่ในลำกล้องอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ Ruger ผลิตเองหมดทุกขั้นตอนนะครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับสำหรับ Ruger Mark IV รุ่นนี้นะครับ ประโยคต่อมานะครับ ถึกทนนะครับ แหม ถ้าใครใช้ปืน Ruger ให้พังได้เนี่ยผมก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับ ว่าโหย น่าจะขายบ้านมาซื้อกระสุนนะครับ ผมได้เข้าไปดูในฟอรัมของ Ruger นะฮะที่ฝรั่งก็คุยกันนะครับ เขาบอกว่า Ruger Mark II ของเขานะครับ ที่ซื้อตั้งแต่ปี 1984 นะครับ ผ่านการยิงกระสุนมาแล้วนะครับ มากกว่า 100,000 นัดนะครับ โอ้โห 100,000 นัดนะครับ โอ้โห ลองคิดตัวเลขกลมๆดูนะครับ ค่ากระสุนราคาเท่าไหร่นะก็ลองคิดดูนะครับ ถึกทนจริงๆนะครับ Ruger นะครับ จนเขาบอกว่า รถถังแห่งวงการปืนนะครับ ปืนยี่ห้อ Ruger ในอเมริกานะครับ ใช้ไปเถอะฮะ ใช้ไป3รุ่นมันก็ไม่พังนะฮะ ถึกทนจริงๆนะครับ Ruger นั้นเป็น มือชั้นครูนะครับในการหล่อโลหะนะฮะแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีทาง โลหะวิทยานี่ Ruger นั้นไม่เป็นสองรองใครจริงๆนะครับ ว่ากันว่า Ruger นั้นรับจ้างหล่อโลหะให้กับบริษัทอื่นๆนะครับ ที่มาจ้างเขานะครับ ตั้งแต่เอาง่ายๆนะครับ ตั้งแต่อุปกรณ์กีฬานะครับ อย่างเช่นหัวไม้กอล์ฟนะครับ ยันจนถึงอุปกรณ์ที่ใช้ ในอากาศยานนะครับ Ruger นั้นก็เคยรับงานหล่อมาแล้วนะครับ หาเลี้ยงตัวเองได้ด้วยระบบการหล่อโลหะนะครับ นั่นก็บ่งบอกถึงว่าโลหะวิทยาของ Ruger นั้น ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อันดับที่3นะครับ นานนะครับ คุ้มค่าถึกทน และก็นานนะครับ ใช้งานกันแบบนานๆนะครับ ผมเคยเห็นปืน Ruger เจ้าโปลิซิกนะครับ เป็น357แมกนัมนะครับ ปืนนั้นก็เกือบ50 ปีนะครับ โอ้โหแต่ปืนมันทนจริงๆนะครับ ทนจริงๆนะฮะผมว่ามันเป็นปืนที่ถูกสร้างมาขึ้นมา เพื่อไม่ให้พังนะครับ Ruger เนี่ยนะฮะผมก็แปลกใจทำไมก็ไปทำอะไรขนาดนั้นนะฮะแล้วทำอย่างนั้นตัวแทนฝ่ายขายคงปวดหัวแย่เลยนะฮะ ก็คือใครซื้อไปแล้วไม่กลับมาซื้ออีกนะครับเพราะว่ามันไม่พังนะฮะ ผมเองเคยคุยกับร้านซ่อมปืนแถวหลังวังนะครับก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่ามันไม่เคยพังสักทีนะปืน Ruger นะฮะ ไม่เคยมีใครเอาปืน Ruger มาซ่อมสักทีนะครับ อย่างมากก็แค่เอามาแต่งไกนะครับ นั่นก็บ่งบอกว่ามันใช้งานได้อย่างชั่วลูกชั่วหลานจริงๆนะครับปืน Ruger นะครับ แนะนำกันอย่างไม่ต้องเกรงใจยี่ห้ออื่นเลยนะครับว่า ถ้าเกิดจะซื้อปืน พกสั้นนะครับ ขนาด.22แบบกึ่งอัตโนมัติสักกระบอกหนึ่งนะครับ ผมคนหนึ่งแหละครับที่ แนะนำอย่างตรงๆเลยนะครับว่า ปืนในตระกูล Ruger จะเป็น Mark 1ถึง Mark 4นะครับใช้งานได้ดีหมดนะครับคุ้มค่า ถึกทนนานนะครับ นี่คือนิยามส่วนตัวของผมนะครับสำหรับปืน Ruger นะครับ แล้วก็ คลิปนี้นะครับก็ต้องขอทำไว้คร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ